โอเคปะเผาพี่จะอธิบายในเรื่องให้ฟังอย่างหยาบๆเรื่องคือมังจะเย็กกังแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ขโมยของทั้งหมด
โอเคได้
ขโมยของทั้งหมด
แล้วเจอกันจ้ะ
ดีดีนะไอ้สัตว์กูเอาเดโคเพิ่มยามา
เออ ขโมยทั้งหมด
สวัสดีครับ
มันนี่ แปะแปะแปะ
โอ้ย
แปะ
โอ้มันช่างสว่างเหลือเกินไม่ใช่โอ้มันช่างได้ยินหนักเหลือ
แปะ โอ้ย ลืมไปไม่มีโล่โอเค
ที่ผมเอาดาบโล่มาผมก็ตีได้นะครั้งนั้นผมเล่นกับน้อง ตีจบเกมรอบจบเกมธรรมดา
โอ้เชี่ย โอเคกูบินหนีกันไม่งั้นกูจำได้ถ้ากูไม่หนีแม่งฟาดกูร่วง
มันได้แหละแต่ว่ามันไม่เท่อะ
เฟิร์สมาแล้วเหรอมาตอนไหนวะ
อ๋อมาแล้วเป็น4คน อย่างเท่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมมาระเบิดเฟสพี่อันเอง
เนี่ยเพราะ สวิตช์แอคมันขึ้นมาขี่หางได้มันเท่อะ
ยิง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 
ประเด็นหลักมีแค่นี้เลย ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ามันสู้ได้ไม่ได้แต่ว่าเราเบียวได้หรือเปล่า
นี่คือประเด็นหลักนี่คือประเด็นหลัก
เนี่ย เพราะ Switch Axe อะประเด็นหลักเลยคือตัวมันใหญ่อะแล้ว Switch Axe มันเกาะขึ้นไปได้แล้วมันแบบ
โอ้อันนี้คือเฮียอะไรก็อดซิลล่าอะไรวะ
เนี่ย
Atomic Red เหรอ
I am atomic
ไม่นั่นอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึง
ให้เกียรติน้องชายที่บิน
ดาบภาคนี้แม่งเล่นสนุกจริงนะ ชอบโคตรชอบไอ้ท่าที่มันแบบดึงตัวเองขึ้นไปอะ stun ใส่คางแล้วก็เอาโล่ stun กลับลงมา
รู้สึกกูกระเด็นบ่อยมากเลย
กูไม่กระเด็นเพราะกูเกาะหลังแม่งบินไปไหนไปด้วย
เฮ้ยเชี่ยกูบินอ๋อกูบินเพราะลมมัน
นี่เป็นผู้ก่อการร้ายเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยเก่าสัตว์ ไม่ ทุกคนลืมบินลาดินไปหมดแล้ว
อ๋อฟาก
เออผมอยากฆ่าคุณนะครับ
สุภาพมากเลย
รบกวนขอให้ผมได้ฆ่าคุณ
มีเพลงด้วยนะ
ตายแล้วเนี่ยพี่
ขอให้ฉันได้ฆ่าคุณบ้างสักเพลง Goodbye my friend
แต่ว่ากูต้องใส่เดคุกินยาแรงจริงๆนะเพราะว่า
ปลาเผาดูดีๆนะ ดูสองตัวนี้ดีๆนะ
ทำไมอ่ะ มันจะถูกันเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ไม่ผิด แต่แนะนำให้ดูดีๆไว้ อย่าค้านสายตา
ใช่เพราะมันมีสองตัว ถ้ามันมีสามตัว มันจะผีกัน
โอเคเรียบร้อย อ้าวกินกันซะแล้ว
ใช่ครับมันไม่ได้สีครับมัน มัน ไม่ใช่ที่อะไรพี่จะมาเก็บของ
อ้าวแล้วผมอ่ะ
<laughs>
โอ้ผมก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ได้ดีมันของใครเห็นเปล่ามันต่างคนต่างเห็นมันไม่ได้นี่แล้วหน่อย
แค่นึกถึงเกมไอ้นี่สมัยก่อนจะต้องมีคนมา loot กันวะ
MapleStory
เกมออนไลน์
อู้เชี่ยอู้เชี่ย
เกมออนไลน์ทุกเกมก็เป็นเงินบอกว่าแต่ก่อน
มาก่อนใช่ เฮมเบเกอร์
เฮ้ยมาเผามานี่
อ้าวพี่
เฮ้ยเฮียเฮมเบเกอร์กูดอกละ114เฮียถามจริง
ใส่ defense ให้แล้วเออ
ไม่รู้ damage มันเฟ้อหรือว่ายังไง
อัดมึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่ อยู่ข้าง
มานี่เอา buff attack ไป
ปีนป้อมปีนป้อม
ใส่ buff attack กับ attack กับดัม defense ให้แล้ว late game ทั้งทีไม่ได้ใช้เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮีย ร้อยลูกพลังหายก่อนแล้วค่อยวิ่งมาตรงกลางนะ โอเควิ่งมาตรงกลางนะ เฮมเบเกอร์
อืม
เอ้าปลาเผา
หาย
ไปแต่แล้วหนึ่งศพเฮ้ยปีนปีนปีนถ้าไม่ปีนตาย
สัตว์ มาแล้ว
สวย ขึ้นไปตีพุงมันขึ้นไปตีพุงมัน
เนี่ยไม่ทัน
โอ้ไม่ทันแม่งเลย
มุมผิดเมื่อกี้เข้าไปแล้วเจอไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อุ้ยเฮีย
ใหญ่สายฟ้า
ห้ามตายเด็ดขาดนะกูได้
จึง
Orb of Origin มา
อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ดูของที่ผมได้กับของที่พี่อาร์ตได้ดิ คนละโลกกันเลย
ตัวดูดดวงอิสเรียว
ไอ้ซัด
สวยงามมาก
เฮ้ยโดนด้วยเหรอ
โดน แต่ว่าไม่ได้แปลว่าทำอะไรไม่ได้ ทำเสียจังหวะเฉยๆอ่ะ
บินชนก่อนเลย
โอเค
หาย
โดนัท
ไม่เอาไม่กินของหวาน
กระโดดฟัน
เจอโดเยส
ใคร
ไม่ใช
ตีหลังกูวะ
่ ไม่ใช่
กูถามนิดใครตีหลัง
พี่เองครับโทษที
ดีนะ ตีหลังเฉยๆไม่ได้เลียหลังกัน
อะไรวะเนี่ย
แย่
อะไรวะเนี่ย คอนอยู่ดีกูกลายเป็นคอนเทนต์ที่ใหญ่แล้ว ก็นี่ไงพี่ตีมาเผาพี่หลบแล้วพี่หลบแล้วพี่หลบแล้ว
กูจะปล่อยท่าเมื่อกี้ <laughs> เหมือนโดนพี่อาร์ตแกล้งอ่ะ
ทำไมไม่ใส่ฟินฟรี
เออ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ถ้าปลา ไม่รู้ว่าปลาเผาไม่มีไม่งั้นจะได้เอาไอ้เขาเรียกอะไรวะไอ้นั่นมาแทนเออ Insect Glaive
อ้อฟัก
ไอ้ลอยอยู่ข้างบนแม่งคนเดียว
เฮ้ยมันเล่นบีบอยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้เหี้ย จะตายแล้ว
เฮมเบเกอร์
โอ้โหไอ้เหี้ย
โดนโอ้โหแต่โดนไม่แรงวะ เอ้ยทำไมอยู่ดีเลือดกูฟื้นฟูวะ
เต่าแรกคิดไว้ให้ตัวหนึ่ง
แมวใครวะเนี่ยแต่จริงๆพอเห็นจริงๆแล้วด่านนี้น่าเอาแมวมามากกว่าหมาวะเพราะว่าด่านแม่งสั้นแล้วแมวแม่งแบบแม่งบัฟได้อะ
ทุกคนตอนนี้
ใครเอาแมวมานี่เจ๋งมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ผมว่า
เฮ้ยแม็กล่านาโมมาแล้ว
อันนี้คือมาช่วย
ใช่ครับเป็นตัวหน้าปกอะต้องมีบทหน่อย นี่ไงครับ ทำการเดดบีมใส่ เชิญให้เกียรติครับ
ไอ้อัดไปขี่หน่อย
ได้ โอเคมีคนขี่ให้แล้ว ขอบคุณมากครับ สวยงาม เฮมเบเกอร์ สวยซ้ำ
แมกมามาโม
แม็กล่านาโมอันตีเลย
แล้วกูได้หนังไง
เฮ้ยหลบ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 ตรงกลางอันตราย เข้าไปตรงกลางเลย
ไม่เชื่อมันไม่ให้ผมเข้าอ่ะ
กะจังหวะลงกะจังหวะ เฮ้ยทุกคนปีนปีนปีนถ้าไม่ปีนตาย
เฮ้ยเฮ้ย โอเค
อย่าลงอย่าลงพื้นอย่าลงพื้นพออย่าลงพื้นพอ
รับดาบ รับดาบ
เกือบ ไอ้เหี้ย
แล้วลงได้ยังอ่ะ
ลงได้แล้วลงได้แล้วไอ้ที่ระเบิดตุ้มนั้นน่ะคือตายทิศนั้นคือตายเลยกว่ากูจะได้ตีมึงแต่ละทีนี่นะไอ้มังกรหานี่ โอ้ ขอบคุณมากครับที่สนับสนุน
โอ้โหหลังแหกมือนิก
เฮ้ยมึนเดี๋ยวแป๊บนึง พี่มีแบรี่อาเลนอยู่ สวย
โยนแล้ว แล้วก็โยนแล้วแล้วก็ เอาแอตแทกไปทุกคน
ขอบคุณมากครับเพื่อน
ไอ้เชี่ยกูไม่ได้กูจะตีไม่ใช่ตัดหางไอ้สัตว์หยุด
มันไม่ได้ช่วย
มึงหยุดชำแหละหางเพื่อนไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลามันใช่แหละแต่ไม่ใช่ตอนนี้
โยน ว้า
อุ้ยเหี้ย ไม่นะ
เออ
เออ
ตาย
ล่วง ทิปเปอร์ล่วง เฮ้ยแต่ใกล้ตายแล้วนะแต่ใกล้ตายแล้ว
เอ้า
มีสติเลย
ไอ้เหี้ย อดได้เลย
เฮ้ย กูได้ Horn of Origin กับ Wing Serpent Off ว่ะ
กูได้หอเอาจริงกับวินเซอร์เพนมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่ทำได้ดีมากทุกท่านคือมันใกล้ตายแล้วเมื่อกี้มันใกล้ตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ว่ากูไม่ฟังกูฟัง
มีใครพร้อมตอกบัตรเข้างานครับ เอาไป ตึงตึงตึง
เอ็มเมเกอร์
เฮมเบเกอร์เฮมเบเกอร์
เมท่าบินแล้วเอาหอกปักลงมา
เฮมเบเกอร์ at home นะ
อืม Anything work is fine เฮมเบเกอร์427อะเฮมเบเกอร์ปลอมกู
สัตว์ แรงกว่าของ original อีก
ไอ้เหี้ยขึ้นไปปั่น ตกลงมาเลย เนี่ย พลังของของปลอมมึง
แม่งไอ้พวกทุนจีน เฮมเบเกอร์ ไอ้สัตว์ดอกละ30 30คูณ6 180เองโคตรน้อย
ไม่ใช่ของปลอม
โอ้เชี่ย
อ้าวเหี้ยจบแล้ว
เรียบร้อยเศษแรกผ่านไปคือไปวะ
กูลืมรับไอ้ รับ buff เลือดมาเหี้ยกูว่าเลือดกูมีแค่ครึ่งหลอด
<laughs>
โอ้เหี้ย
ตอนแรกพี่นึกว่ามังจะเก็ตกังไงแต่ว่าแม่งฆ่าทิ้งเลยพี่แบบฮะ
มันรวมร่างกันไม่ใช่เหรอ
นี่มันฆ่าทิ้งเองต้องไปดูดีๆ
มีศพมันมีศพอยู่ที่พื้นอ่ะ
ไม่งั้นเราจะเก็บของอันนี้ได้เหรอ
อ๋อ
ลบลบลบอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป บอกเขาช่ำเลยแต่กูเนี่ยโดนดูดเข้าไป เข้าไปได้ตอนนี้เข้าไปได้ ต้องเข้าไปด้วยแหละ
หึ
ตีพุงตีพุง
ไอ้ไหนวะ
เฮมเบเกอร์ โอ้โหเหี้ยดอกละ100กับอีก60
มึงเมื่อกี้แฮมเบอร์เกอร์กูคิด
อืม
กูคลิ660
เชี่ย
ดาบพับดาบ
ขิงขิง
ทำไมไม่ใช่ของปลอม
ฮะเขาไม่ใช่บอกไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่เหรอพี่
ไอ้เหี้ ย
สายชาร์จแม็กทางซื้อของจริงหรือของปลอม
สายชาใช่ของแท้พี่
ไอ
เฮมเบเกอร์
เป็นทางเลือกที่ดี แม็กใช้ของจริงว่ะแต่ของ iPhone ใช้ของปลอม
แล้ว
<laughs> มีการแบ่งชนชั้นระหว่างแม็ก
เอา
เออ save เฮียโดนัท
โอ้ยเฮียกูโดนัทกูโดนเต็มๆเลยว่ะ
โอ้โหเฮียคำรามตกฟ้าเลยเว้ย
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยชิบหาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้า
เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปได้นุ่มอย่าออกมาเข้าไปเฮมเบเกอร์ ไม่โดนไอสัตว์อยู่กลางวงอะเนี่ย
ที่สอง ที่สาม แฮมเบอร์เกอร์660ใส่หัว
ไอเฮียกูโคตรขิงเกลียดการขิงได้ไหมปลาเผาขึ้นมาไม่ก็ตาย
นั่น เกือบตาย
หาย ลุกลุก ไอ้เหี้ย
ลุกลุก โอ้โหหน้ามืดเลย โอ้นานด้วย โอ้โหนี่ไง
เย้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแม่ง
เหี้ยกูอยู่หลังหินไม่ท่านี้โดนเหรอวะ
ท่านี้โดนท่านี้โดนแม่งทะลุมันไม่ใช่ว่าหลังหินมันไม่โดนท่านี้แม่งทะลุไอ้เหี้ย
เอา buff attack ไป
ขอบคุณมากครับเพื่อน ตีหน้าตีหน้า
งาดำเหรอ
อุ้ยเคาน์เตอร์โดนว่ะ เฮดเบเกอร์
ตายแล้ว
95 2ฮิต ที่เหลือประมาณ30ตีหน้ามัน เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว
โอ้โหแม่งขัดจังหวะโอ้ เหวี่ยงแล้วอ่ะ
อ่ะ
อะ
ท่านี้ต้องโดดท่านี้ต้องโดดไม่โดดไม่ได้
เฮียคุณโดดขึ้นฟ้าไปโดนวงข้างบน
<laughs> เย้ย สุดยอด
อ้าว
รู้สึกเหมือนมี 4 คนแล้วแม่งแบบแม่งง่ายขึ้นเยอะเลยอะ
อย่างสวย
อะไรเฟิร์สอยากเล่นอาจารย์เหรอ
ขออนุญาตนะครับคุณนาวาดิออมาเธอร์ครับ
อยากไปตีอาจารย์เหรอ อะไรได้หนัง ชิบหายตัวยังใหญ่กูได้หนังสองอันมึงบ้าเปล่า
ดีนะถ้า เกิด
Scale of
สาม
ว่า
Origin
อัน
ไอ้เหี้ยคือกูขอ Orb of Origin ได้ปะแบบ
ถ้าเกิดว่า
สี่อัน
ตอนที่แรกที่มึง drop อะ
พี่ผมได้หนังสี่อันอย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเก็บหางกัน
ดีนะมันเป็นตัวเมีย
เดี๋ยวเก็บหางกัน
ถ้าไอ้เช่นนี่เป็นตัวผู้น่าจะเป็นแบบนาวาเดอะออมาเธอร์ฟักเกอร์
<laughs> เฮ้ยได้นาวาสปาร์คแซกโอเคอันนี้ได้อยู่นี้ได้อยู่
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไม่ได้ช่วยอวยอะไรเลยกู
โอ้
บินมา
ย เฮ้ยแต่นี้ยอมรับว่าเล่น4คนแล้วเร็วขึ้นมากเลย
อ๋อกูก็ว่า
ตอนนั้นเล่นกันหนุ่มคือแบบ ตายเป็น3รอบครั้งที่4นี้ไม่ควร <laughs> ใหญ่ <laughs> ครั้งที่4นี้ไม่ควรแล้วก็ชนะเลยครั้งที่3
อุ้ยได้เจม
ไม่ได้เฮียเลยโอ้โหปลาเผาได้ทำไมกูไม่ได้วะ
ออฟ
ได้ออฟออฟออเย็นสองอัน
ไอ้เฮียโอ้โหดวงกูหมดตั้งแต่ตาที่แล้วพวกมึงเสือกตายกันจบ
โดน
กูจบไอ้เหี้ย
โดนน้องดึงดวงคืน
เป็นการคืนดวงอย่างแย่ กูอยากได้สักเม็ดนึงอ่ะ
แลกกันบ้าง
เฮ้ยมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนทำท่าถ่ายรูปร่วมกันดิชนะ4คน
อืมอย่างนี้
เป็นบุญมาก หาที่เดินหลบก่อนฟืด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  นี่แหละ
ถ้ามึงกันกับกูเลยตอนนี้ ไม่เหมือนว่ะไอ้เหี้ยมึงจะชักดาบกูแม่ง
เอ๊ะเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนขอหามุมก่อน โอเค สุดยอดสุดยอดนี่คือทีมที่ได้ทำการกำลาบ นาโอเชียหลุด นี่คือทีมที่ได้ทำการกำลาบนาวาดิออมาเธอร์นะครับ
กดรัวๆกด กดกดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆเปลี่ยนรัว
นับเป็นบุญมากๆครับผม ที่ได้มาเจอกัน ตัวรัวๆท่านี้
ๆไปดีกว่า
ไปดีกว่า <laughs> นับเป็นบุญมากครับทีมนี้ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทั้งหลายแหล่ครับ